พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ท้าวไซ คำเลาะมาเฮือนยายกิเด้อ นี่ก็คือไทญ้อโฮมสเตย์แล้ววะ
จ้ะ
เซาเฮือนไทญ้อ
เซาเฮือนไทญ้อ
ญ้ออันนี้นะญ้อสกลเด้อ บ่แม่นญ้อท้าวอุเทนเด้อ มาถึงบ่าย 4 บ่าย 5 แล้ว ให้เพิ่นแช่ไวน์ไว้ให้ละ เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้เบิ่งดู
ไปเบิ่งหุ่นปลาน้ำโขง
แม่นหยังอะ เปิดเมื่อกี้นี่
ปลา นี่เฮ็ดปลาแดก ปลาใหญ่ ปลาน้ำโขง
ปลาหยัง
ปลาโจกค่ะ ตัวละ
อันนี้บ่ปลาโจก
จ้ะ แม่น
อ๋อ โต
แล้วเอาไปเฮ็ดไว้ แล้วก็เฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องนะ
คือสิเฮ็ดปลาแดก คือบ่เอามาก้อยลาบ <laughs> อ๋อ เอาปลาโจกมาเฮ็ดของแซ่บ มาเฮ็ดปลาแดก อ๋อ คือรวยแต่ว่าบ้านนั่น <laughs> เอาไปเบิ่งดูสิเฮ็ดหยังไว้ โอ้ ให้เสียดาย
แล้วปลาแค่
อันนี้ปลาแค่
จ้ะ ปลาแค่
ผู้ลางคนเพิ่นเว้าบ่เป็นว่าปลาแค่ <laughs> ปลาแค่เด้อสูเอ้ย แค่ก็คือจระเข้นี่นะ
อันนี้ล่ะ
แม่นหยังอันนี้นะ
ทอดปลาคบ ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ปลาเนื้ออ่อนบ่
จ้ะ
ทอดไว้แล้ว
จ้ะ ทอดไว้แล้ว
เอาเป็นหยังอีกมื้อนี้
อันนี้
สั่นกินโลดได้ ถ้ามาท้าวไซนะ อันนี้ก็หน่อข่าแล้ววะ นี่แหละยาบำรุงเฮา
จ้ะ อันนี้ต้ม ต้มปลาแค่
โอ้
ต้มแซ่บ
ปลา น้ำลายย้อยแล้ว โอ้ย ไวน์ก็เย็นเถิด
ก็บ่ได้เอาเข้าช่องฟรีซไว้ให้เนาะ
เอาเข้านะแม่
เดี๋ยวไปเอาไว้เข้าช่องฟรีซให้
ผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้นั้นกินข้าวแลงอยู่ไทญ้อโฮมสเตย์เด้อ ไอ้จุนนี่เป็นเจ้าของไทญ้อหลังแรกของบุ่งคล้า กับยายกิอยู่ทางหลัง เพิ่นรถบอกว่ามัน คือผมเป็นคนขี้ฮ้อนนะ ก็เลยบ่อยากกินตอนหัวค่ำ ดึกมานี่ลมเริ่มมาแล้ว มื้อนี้นี่ มาเบิ่ง มาบอกดูนี่ ต้มหยังนี่ ยายกินี่ ต้มปลาหยังนี่
ต้มปลาแค่ค่ะ
ปลาแค่ไหน มันบ่แม่นปลาไดโนเสาร์ได้ มันแค่ดีๆ เด้ แล้วก็อันที่อันมักเนี่ย ปลาหยังอันนี้นะ
ปลาคบจ้ะ ตัวนี้
ปลาคบ อันนี้แค่ อันนี้คบ แต่ว่าเป็นปลาเนื้ออ่อนเนาะ ส่วนอันนี้นั้นลาบหยังนี่
ลาบปลาแค่
ลาบปลาแค่เนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อข่า หมากแตง หมากพริกหลอ อันนี้นะ หมากพริกหลอนี่คือบ้านเฮาเป็นไว้แสลงว่าลูกโดด
อันนี้อะไรคะ
ส่วนอันนี้นะเป็นโรเบิร์ต มอนดาวี ที่พี่ปรีชามอบมาให้ด้วยความเมตตาสงสาร ปีนี้ก็ให้มาลังหนึ่งก็เหลือขวดสุดท้ายแล้วล่ะ พี่ปรีชาถ้าจะได้ยินก็รีบเอามาอีกลังหนึ่ง หรืออย่างที่โอเวอร์ อะไรนะ นาป้าวัลเล่ก็เอามาได้นะครับ <laughs> นะ นี่ต้น ครับ โอ้ย
ขอบคุณครับ
เก่งๆ เจ้าภาพ อยู่ดีมีแฮง ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เจ็บไข้ได้หนาวใดๆ ก็หายสิ้นไปเด้อ
ครับ พรนั้นมากับพรนั้นคืนสนองครับ
โตพญานาคขนคิงลุกเยือกเลย